สวัสดีครับวันนี้ธาราจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านสวนติดคลองตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีตอนนี้ธาราวิ่งมาจากสี่แยกที่ว่าการอำเภอนาดี ที่ของเราจะห่างจากสี่แยก หน้าที่ว่าการอำเภอนาดีเข้ามาประมาณ3 กิโลเมตร เราจะข้ามสะพานคลองยาง ข้างหน้ามองเห็นวิวเขาใหญ่ครับสวยงามทีเดียว นะเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณ800 เมตรถึงที่ของเรา บ้านสวนติดคลองวิวเขาครับ เนื้อที่300 ตารางวา โฉนดคุดแดงนส.4 จ.ครับ แปลงนี้ขาย 600,000 คุณผู้ชมคุณลูกค้าที่สนใจครับบ้านติดคลองหันหน้าไปทางวิวเขาลองแวะมาชมได้เลย พื้นที่ตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ทางเข้ามาเป็นทางคอนกรีต คอนกรีตนี้ประมาณ100 เมตรครับต่อไปก็จะเป็นถนนลูกรังหินคลุกเข้าไปอีกประมาณ700 เมตร บ้านสวนของเราครับห่างไฟฟ้าเสาสุดท้ายฝั่งขวามือ ประมาณ700 เมตร ทางสายนี้ทางเส้นนี้ครับเป็นทางเลียบแม่น้ำ นะครับท้ายแปลงจะติดคลองสาธารณประโยชน์ครับคลองยาง ที่แปลงนี้ครับเหมาะมาทำบ้านพักอาศัยบ้านพักตากอากาศ ในทำเลโอโซน มองเห็นวิวเขาสวยงามครับ ท้ายแปลงติดคลองสาธารณประโยชน์มีน้ำตลอดปี บ้านสวนหลังนี้ครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ครับพลังงานสะอาด ทั้งระบบไฟระบบน้ำบาดาลครับ การเดินทางครับถ้าคุณลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ158 กิโลเมตร จากแปลงนี้ครับไปเที่ยวทะเลบางแสนระยะทางประมาณ155 กิโลเมตร จากแปลงนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณ150 กิโลเมตร คุณผู้ชมคุณลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านสวนวัยเกษียณครับ ที่แปลงนี้เหมาะเลยทีเดียว ซื้อไว้สำหรับแคมปิ้งตากอากาศในพื้นที่ตำบลนาดีอำเภอนาดี แปลงนี้ก็เหมาะทีเดียวครับ